ผมขอซื้อข้าวในราคา ยี่สิบ บาทได้ไหมครับ คือผมเหลือติดตัวแค่นี้จริงๆครับ
ร้านฉันอะเริ่มต้นที่สี่สิบบาท ถ้าจะซื้อฉันยี่สิบบาท ฉันจะได้อะไรฮะ มีเงินแล้วก็ค่อยมา ไป
ถ้าผมจะชวนเอาเงินมารวมกันแล้วไปซื้อข้าวแบ่งมากินกันอ่ะคุณจะว่ายังไงครับ
สี่สิบบาทยังต้องหารกันกิน แถมยังขอช้อนเพิ่มอีกเว้ย
ไม่ต้องห่วงครับแม่ ผมกำลังไปกินข้าวครับ
เงินพอใช้ใช่ไหมลูก ที่ทำงานใหม่ว่ายังไงบ้าง
พออยู่ครับแม่ ไม่ต้องห่วงครับ
กินเยอะๆนะลูก จะได้มีแรงทำงาน
เดี๋ยวผมได้งานแล้วเดี๋ยวผมส่งเงินไปให้นะครับ แม่ไปหาหมอด้วยนะ
จ้า นิวก็ดูแลตัวเองด้วยนะลูก
ครับแม่ งั้นแค่นี้นะครับ คิดถึงนะครับแม่
ได้แล้วค่ะเฮีย เฮียอยากได้อะไรเพิ่มเติมก็บอกฉันได้เลยนะจ๊ะ เฮียนี่ก็เก่งเหมือนกันนะคะเนี่ย เลี้ยงลูกคนเดียวไม่คิดจะหาแม่ใหม่ให้น้องพึ่งบ้างหรอคะ
ฉันคนเดียวก็เลี้ยงลูกให้ดีได้
จ้ะเฮีย ไงจ๊ะพ่อหนุ่ม รับอะไรดีจ๊ะ
เออ ผมขอซื้อข้าวในราคา ยี่สิบ บาทได้ไหมครับ คือผมเหลือติดตัวแค่นี้จริงๆครับ
ร้านฉันอะเริ่มต้นที่สี่สิบบาท ถ้าจะซื้อฉันยี่สิบบาท ฉันจะได้อะไรฮะ ไหนจะเปิดแก๊ส ไหนจะใส่ซอสอีก ร้านฉันมันไม่ใช่โรงทานนะยะ มีเงินแล้วก็ค่อยมา ไป
คุณมีเงินอยู่ยี่สิบบาทเหมือนกันเหรอครับ ถ้าผมจะชวนเอาเงินมารวมกันแล้วไปซื้อข้าวแบ่งมากินกันอ่ะคุณจะว่ายังไงครับ
ข้าวต้มมัดมาแล้วค่ะเฮีย
ขอบใจจ้า
รับอะไรดีคะตามสั่งข้าวราดแกงหรือว่าก๋วยเตี๋ยว
เอาเป็นกะเพราหมูสับก็ได้ครับ
แล้วอีกจานล่ะจะเอาอะไร
เอาจานเดียวก็ได้ครับ เดี๋ยวกินด้วยกัน เออว่าแต่คุณชื่ออะไรครับ
อ๋อ ผมชื่อกันครับ โทษทีลืมแนะนำตัวไปเลย
ผมชื่อนิวนะ มาจากต่างจังหวัด ตอนนี้ผมตกงานไม่มีงานทำเลย
ผมก็ไม่ต่างกันหรอกครับ
กันก็มาจากต่างจังหวัดเหมือนกันเหรอ
แล้วนิวจะไปหางานที่ไหนต่อล่ะ
ยังไม่รู้เลย ยิ่งไม่รู้ทางด้วย เงินติดตัวก็ซื้อข้าวไปแล้ว
สี่สิบบาทยังต้องหารกันกินแถมยังขอช้อนเพิ่มอีกเว้ย
อร่อยนะเนี่ย
ครับ
นี่ลำบากถึงขั้นหารข้าวกินกันเลยเหรอ ฉันได้ยินเรื่องของพวกเธอสองคนหมดแล้วนะ ขอนั่งด้วยคนสิ
ครับ
พวกเธอสองคนเพิ่งเจอกันใช่ไหม
ครับ ผมเพิ่งมาเจอกันตอนกินข้าวนี่แหละ
มีน้ำใจช่วยเหลือกันขนาดนี้ฉันประทับใจจริงๆ เห็นว่าอยากได้งานเหรอ ไปทำงานกับฉันไหม
คุณลุงจะให้งานพวกเราจริงๆเหรอครับ
นี่พูดให้มันดีๆคนนี้เขาเป็นเฮียเจ้าของโรงงานหลังหมู่บ้านเรานะ
ครับ ผมหางานอยู่ครับ ทำได้ทุกอย่างเลย
จริงสิ ฉันจะโกหกทำไมล่ะ
ขอบคุณมากเลยนะครับ
ขอบคุณนะครับเฮีย เราสองคนจะตั้งใจทำงานครับ
ฉันเชื่อฉันมองคนไม่ผิด ไปทำงานกับฉันนะ
เจ๊ จ่ายเงินครับ
เฮียเขาจ่ายพวกเธอหมดแล้วจ้า
ขอบคุณครับเฮีย
ไป แถมพิเศษให้ด้วย พวกเองสองคนขยันมาก ไม่ทำให้ผิดหวังเลย
เราสองคนสิครับที่ต้องขอบคุณเฮียที่ให้โอกาสพวกเรา
ขอให้ดีแบบนี้ตลอดไปนะ ทั้งสองคนเลย
พ่อ สวัสดีค่ะพี่นิว สวัสดีค่ะพี่กัน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
กันไปส่งลูกฉันหน่อยนะ ส่วนนิวอยู่คุยกับฉันก่อน
ครับเฮีย
อ้าว ไหนวันนี้พ่อบอกว่าจะกลับพร้อมพึ่งไง
พ่อติดงานอยู่นะลูก ให้พี่การไปส่งก่อน นิว เอ็งเอาหัวไว ฉันจะให้ช่วยมาดูแลกิจการนี้ด้วย
ได้ครับเฮีย นิวโอนเงินไปให้แล้วนะครับแม่ แม่เอาไปจ่ายเจ๊เขานะ
แม่ว่าเราไม่ต้องจ่ายแล้วก็ได้นะลูก ให้เขายึดไปเลย
ไม่ได้นะครับแม่ มันเป็นที่แปลงเดียวที่เรามี แม่ไปส่งเขาก่อนครับ นิวไม่อยากถูกยึด ครับแม่
เป็นไรวะนิวน่าเครียดเชียว
ฉันคุยกับแม่เรื่องที่ดินน่ะ แม่ส่งไม่ไหวจะปล่อยให้เขายึด
แล้วแกว่าไงอ่ะ
ฉันไม่อยากถูกยึดว่ะ คงต้องหาเงินจ่ายดอกไปก่อน แล้วค่อยหาเงินมาไถ่
ฉันว่าช่วงนี้แกดูไม่ค่อยสบายนะเว้ยไปหาหมอหน่อยไหม
ไม่ต้องห่วงฉันหรอก กินยาฉันก็หาย ว่าแต่เฮียกลับมาจากสุพรรณวันนี้นี่
ใช่แล้ววันนี้ฉันกับแกต้องไปรับคุณหนูที่มหาลัยนี่
ไวนะ เราทำงานกับเฮียมาเป็นปีๆแล้ว คุณหนูก็เข้ามาหาลัยแล้ว
อืมอ้าวนั่นไงคุณหนูมาละ
โห เล่นมารับทั้งสองคนแบบเนี้ยหนุ่มๆที่ไหนจะกล้าเข้ามาจีบล่ะ
ให้เข้ามาเลยครับ แต่ต้องมาคุยกับพวกผมก่อน เฮียเขาฝากมา
พี่พี่นี่แย่งเป็นคนโปรดของคุณพ่อกันหรือเปล่าคะเนี่ย
ไปไปกันเถอะครับเดี๋ยวไปรอเฮียที่ร้านกัน
พ่อไปอยู่กับแม่นะ สักวันเราจะได้เจอกันบนนั้น กิจการของพ่อเดี๋ยวพึ่งจะสานต่อเอง
คุณหนูไม่ต้องห่วงหรอกครับ คุณหนูตั้งใจเรียน เดี๋ยวงานพวกนี้พวกผมจัดการเองครับ
พวกผมสัญญานะครับคุณหนูว่าจะดูแลคุณหนูอย่างดีที่สุด
ขอบคุณพวกพี่สองคนมากเลยนะ ที่ช่วยงานพ่อมาตลอด แล้วตอนเนี้ยก็ยังต้องมาดูแลพึ่งด้วย
เราสองคนไม่มีทางลืมบุญคุณเฮียหรอกครับ ที่ทำให้พวกเรามีกินทุกวันนี้
เฮียคอยชุบเลี้ยงชีวิตเราให้ดีทั้งคู่ ผมไม่มีวันลืมหรอกครับ คุณหนูก็เหมือนเจ้านายของพวกผมอีกคนนึง วันนี้คุณหนูจะใช้รถไหมครับ พอดีผมจะเอารถไปเข้าศูนย์
ไม่อะค่ะพี่กัน
ส่งของเรียบร้อยแล้วนะครับคุณหนู
พี่นิว นั่งก่อนสิคะ
ครับคุณหนูต้องการอะไรเพิ่มไหมครับ
พี่ไม่ค่อยสบายอะต่อไปไม่ต้องทำงานหนักแล้วก็ได้นะ ให้ลูกน้องทำเอา
ไม่เป็นไรครับ ผมยังแข็งแรงอยู่
นิวมันดื้อครับ รู้อยู่ว่าตัวเองเป็นแบบนี้แต่ก็ยังทำงานหนัก
ตอนเนี้ยพึ่งก็ดูแลตัวเองได้แล้ว พี่ทั้งสองคนไม่ต้องทำงานหนักขนาดนี้ก็ได้ค่ะ
นิวมันหยุดไม่ได้หรอกครับ มันต้องหาเงินไปไถ่ที่ให้แม่
ไถ่ที่ ไถ่ที่อะไรอะคะ
เออมันเป็นที่แปลงเดียวของที่บ้านนะครับ แม่เอาไปจำนองไว้ ผมกำลังหาเงินมาไถ่ที่อยู่ครับ
ทำไมไม่เห็นรู้เรื่องเลยอะแล้วตอนนี้เงินขาดเท่าไหร่คะ
เฮ้ย ไอ้นิว ไอจนเป็นเลือดเลยเหรอวะ นิวฉันกับคุณหนูอะช่วยกันออกเงินคนละครึ่งรวมของแกด้วยอะแกจะได้มีเงินไปไถ่บ้านให้แม่แล้วนะ
ขอบคุณนะเว้ยกัน ขอบคุณครับคุณหนู
แล้วเมื่อไหร่แกจะได้ออกจากโรงพยาบาลวะ
ฉันคงไม่ได้ออกไปหาแม่แล้ว กัน ฉันฝากดูแลแม่หน่อยสิ
พี่นิว ทำไมพูดแบบนี้ล่ะ พี่อยู่โรงพยาบาลแล้วไม่เป็นอะไรหรอก
ขอบคุณครับคุณหนู เดี๋ยวผมจะไปดูแลพ่อของคุณหนูเอง ไอ้กัน สัญญากับฉันนะ ว่าแกจะดูแลแม่ให้ฉันน่ะ
ได้เพื่อน ฉันสัญญา
แกเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดสำหรับฉันเลยนะเว้ย ฉันดีใจนะที่ได้เป็นเพื่อนกับแก
ขอบคุณนะครับคุณหนูที่มาส่งผมที่นี่ ไว้ผมจะไปเยี่ยมนะครับ
ต่อไปถ้าพี่ขาดเหลืออะไรอ่ะก็บอกฉันได้นะ ฉันจะคอยช่วยพี่ทุกเรื่องเลย
ขอบคุณมากครับ คุณหนูเป็นคนดีเหมือนเถ้าแก่เลย
พี่กับพี่นิวก็เป็นคนดีค่ะ ฉันดีใจนะที่ได้เจอพี่สองคนอ่ะ
ฉันทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับแกแล้วนะเพื่อน
ไม่ต้องห่วงแม่นะนิว กันก็ช่วยดูแลแม่อย่างดี วันนี้ได้กล้วยมาเยอะเลย พรุ่งนี้ทำกล้วยบดชีไปวัดทำบุญให้นิวกันนะ
ได้เลยครับ ทำให้ผมกินด้วยนะ
จ้า